ท่านผู้ชมครับแล้วนี่นะครับโปรโมชั่นของ Hangster Free Stuff ซึ่งเป็นการพิสูจน์ว่าเราทำจริงๆนะครับที่จะพาท่านผู้ชมมาดูหนังด้วยกันวันนี้เนี่ยเราก็ได้ ผู้โชคดีคนแรกนะครับ ชื่ออะไรครับผม
เอ่อชื่อบอลครับ
ชื่อน้องบอลซึ่งน้องบอลเนี่ยได้ไปโพสต์ในในในเว็บบอร์ดของเราประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเจอผี เพราะวันนี้เราจะมาดูภาพยนตร์เรื่อง Paranormal Activity ภาคสองนะฮะอ่าน้องบอล เรื่องมันเป็นไงเดี๋ยวเล่าให้พี่จิ๊บฟังได้ไหมฮะ
เอ่อสำหรับประสบการณ์ที่เคยเจอผีนะครับ ที่ไปโพสต์ไว้ในเว็บไซต์ของ Hangster นะครับ ก็คือเอ่อเริ่มจากที่ผมเนี่ยตื่นนอนมาตอนเช้านะฮะแล้วก็ไปนึกยังไงไม่ทราบเหมือนกันว่าไปค้นหิ้งพระที่บ้าน จากนั้นก็ค้นไปเรื่อยๆก็เจอพระหลายองค์นะฮะแล้วก็มาสังเกตเห็นสิ่งของสิ่งหนึ่งซึ่งใส่อยู่ในกรอบเป็นเศษไม้แล้วก็มีสายสิญจน์พันอยู่โดยรอบนะครับ ซึ่งก็ในใจก็คิดว่าของสิ่งนั้นเนี่ยไม่รู้มันคืออะไร
แล้วของสิ่งนั้นเนี่ยบอลหยิบมาเก็บไว้เหรอหรือว่า หรือไปเคลียร์เคลียร์เคลียร์เฉย
หยิบขึ้นมาดูแล้วก็ในใจก็คิดว่ามันคืออะไร แล้วก็วางไว้บนหิ้งพระตามเดิมจากนั้นก็เดินลงมาด้านล่างนะฮะซึ่งที่บ้านเนี่ยจะปิดไฟมืดทั้งหมด
กี่โมงกี่โมงตอนนั้นกี่โมง
เออประมาณสิบโมงครับเออจากนั้นก็เดินลงมาก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะแล้วก็จนมายืนอยู่หน้าทีวีก็มองผ่านแวบเดียวก็ เห็นเหมือนกับเป็นเงาเด็กนะฮะ ตอน
เดี๋ยวนะ
ตอนแรก
คือท่านผู้ชมว่าผมอยากสอบถามน้องบอลนิดนึงคือสมมุติว่า กล้องนี่เป็นจอทีวีใช่ไหม
ครับ
น้องบอลยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วแล้วมันมีเด็กวิ่งอยู่ข้างหลังเราอย่างเงี้ย
วิ่งเริ่มจากหลังเราเนี่ยฮะหายเข้าไปด้านข้าง
แล้วมีมีเด็กหัวจุกเด็กเปียเด็กยุคไหนฮะเด็กที่เราเห็นเนี่ยมัน
ไม่
เป็นยุคไหน
เออบอกไม่ได้นะ
ใส่ชุดนักศึกษาป่ะหรือว่าหรือว่าเด็กเด็กเล็ก
เปล่าครับเป็นเหมือนกับออกจะใส่กางเกงตัวเดียวอะครับ
ไม่ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อครับ
แล้วแล้วพอน้องเขาวิ่งไปปุ๊บบอลทำไงต่อ
ก็ <laughs> ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันแล้วก็วันนั้นก็สรุปว่าไปเรียนสาย
คราวนี้เนี่ยน้องบอลก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าในเว็บบอร์ดของเราก็รับไปเลยนะครับรางวัลที่วันนี้เราจะมาดูหนังเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ Paranormal Activity ภาคสองซึ่งเป็น Reality เขาทำให้คล้าย Reality เอางี้เดี๋ยวผมว่าเราไปดูหนังตัวอย่างเขาก่อนเลยดีกว่าครับ
Paranormal Activity two.
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นผู้โชคดีท่านที่สองนะครับที่มาร่วมงาน Hangster Free Stuff ของเราสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับก๊อฟครับ ก๊อฟก๊อฟครับ
คุณก๊อฟเนี่ยนะครับผมเพิ่งจำได้จากคลิปที่แล้วนะฮะ คุณก๊อฟนี่เน้นฟรีอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ก็ เขามันฟรีเขาก็ทำฟรีกันทั่วครับ
เลยครับ
ครับถ้าเสียตังค์ได้ผมว่าไป
โอเค วันนี้คุณก๊อฟรู้แล้วใช่ไหมคือคุณก๊อฟก็มาร่วมสนุกกับเราโดยการโพสต์เรื่องเรื่องผี ในบอร์ดใช่ไหมอ่าบอกจิ๊บอีกครั้งได้ไหมว่าว่าโพสต์เรื่องอะไรบ้าง
เขามาแนวเกี่ยวกับผีครับว่าแบบ ผีกลัวอะไรสักอย่างนะครับ
ไม่ไม่ใช่ประสบการณ์เลย
<laughs> ไม่ไม่ใช่เลยครับ
เคยเจอผีมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ในชีวิตไม่ไม่มีแบบประสบการณ์ลี้ลับหรืออะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มีไม่มีครับแต่ก่อนก็เป็นเซลล์ต่างจังหวัดมาครับก็คือไปนอนโรงแรมตลอด
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอน้องที่โรงแรมก็ถามพี่เคยเจอผีป่ะผมก็บอกไม่เคยเจอ
อ่า
เขาบอกพี่จะเจอได้ไงอ่ะ กลับที่หกโมงเช้าทุกวัน
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะที่สำหรับคนกลัวผีเราจะไม่เจอผีก็อย่านอนมันเลย
ครับใช่
ใช่ไหมครับผีกลางวันไม่หลอกนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นข้อคิดจากคุณก๊อฟนะครับ ผมอยากทราบว่าถ้าคราวหน้าเรามีงานอีกนะจะโพสต์มาอีกไหม
โพสครับ
แล้วเราควรจะให้เขามาอีกไหมฮะ